สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีคุณพ่อคุณแม่เช่นเคย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อคลิปนี้มาตามต่อฮานอยมัดรวม กันเลยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยมัดรวมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นยังไงท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องสาวน้อยมัดรวมเมื่อวานนี้ โชคมานกันไปสามรอบ ปังๆเลยเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้ฮานอยสามรอบแตกเลยค่ะเด้อ ฮานอยตารางนี้แอดมินน้อยเน้น สามรอบเด้อท่านผู้ชมเน้นพิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วคือหยุดแต่ว่าฮานอยมัดรวมตารางนี้ ตระกูลฮานอยตระกูลลาวแท่งใดเด้อค่ะเด้อหรือว่าจะเป็นหวยหุ่นต่างๆแท่งใดเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้สามตัวบ่แตกเนาะค่ะเนาะสามตัวบ่แตกท่านผู้ชมหยุดก่อนเด้อค่ะเด้อสำหรับสามตัว ถ้าจะไปก็ขอให้เป็น เบิ่นหามเด้อค่ะเด้อสามตัวเบิ่นหามท่านผู้ชม วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เมื่อวานนี้ก็เป็น เบิ่นหามเนาะค่ะเนาะ แปดแปดสองเด้อท่านผู้ชมแปดแปดสอง แต่ว่าหยุดพักก่อนเด้อท่านผู้ชมสามตัวหลุดไปแล้ว รอให้ทางเลขกลับเข้ามาก่อนท่านผู้ชมถ้าสามตัวเข้ามันก็สิเข้าติดๆแบบนั้นล่ะท่านผู้ชมเข้าสี่วันติดนะคะเนาะสามตัวนี่ก็ถือว่า ปังอยู่เด้ท่านผู้ชม มาติดติดสี่มือเลยมือที่หาก็คือหลุดนะคะเนาะบัดที่นี่มาเน้นสองตัวกันเลยนะคะเนาะเมื่อวานนี้ แตกสามรอบเนาะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถือนะคะเด้อ เด่นแปดกับเก้ามาครบทั้งสองตัวเห็นบ่ท่านผู้ชมเด่นสองตัวนี่ แทบจะไม่ค่อยหลุดนะคะถ้าอยากตัดให้น้อยลงจากสิบห้าคู่วินนี่ท่านผู้ชม ให้เอาเลขเด่นแม่นๆของท่าน มาจับใส่เลยเด้อค่ะเด้อแอดมินหน่อยเน้นย้ำ พิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วก็คือหยุดนะคะ เมื่อวานนี้เขา เน้นเจาะทั้งสองคู่ท่านผู้ชมแปดสองสองแปดมาสองรอบชุดวัดใจพร้อมเด้อค่ะเด้อแปดสองสองแปด รอบพิเศษกับปกตินะคะแล้วก็ วี ไอ พี ห้าเก้าเก้าห้าตัวกับเน้นเจาะแตกทั้งสามรอบเด้อท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ก็เข้าทางเฮานะคะเนาะ ฮานอย แปดสองมาสองรอบตรงๆเลยท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ก็ได้กันเต็มๆเนาะค่ะเนาะ เอาดีใจกับทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มไลน์ก็ทักไลน์มาเด้อท่านผู้ชมทักไลน์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะหรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะแอดมินหน่อยปักหมุดให้ใต้คลิปทุกคลิปทุกวิดีโอที่แอดมินหน่อยลงในช่อง YouTube เด้อค่ะเด้อ ทักเข้ามาแล้วอย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามานำละกะ รอแอดมินหนูน้อยตอบกลับเด้อท่านผู้ชมถ้าหากคุณพ่อคุณแม่พี่ๆท่านใดที่ทักเข้ามาตอนกลางคืนก็รอแอดมินหนูน้อยยามมื้อเช้าประมาณ แปดเก้า โมงเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยถึงจะ เชิญเข้ากลุ่ม ยามกลางคืนทักมา สองสาม ทุ่ม บ่อ่านบ่ตอบเด้อค่ะเด้อค่อยมื้ออื่นเช้า เนาะค่ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ มาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นจับวินนะคะ สาม สี่ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะเด่นสามกับสี่ สิบห้าคู่ วินเต็มนะคะ สาม สี่ สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง และ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เลขเด่นมาชนกันคักเด้อท่านผู้ชมแอดมินหน่อยย่านอย่างเดียวย่านเลขเด่นบ่กอดข้อกันมา แต่ว่ามั่นใจ ต้องมาอย่างหน่อยหนึ่งคูเด้อท่านผู้ชมได้แล้วคือหยุดทันทีเลยนะคะ ต้องมาอย่างหน่อยหนึ่งคู เลขเด่นประจำวันมาชนกับใน ตาราง สาม สี่ แปด หนึ่ง เลขเด่นมากครบเลยเด้อท่านผู้ชมบัดที่นี้แอดมินหนูน้อยย่านเลขเด่นบ่กอดข้อกันมาเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อย เด่นสามกับสี่สิเจาะตัวใดแอดมินหนูน้อยเจาะไปให้ที่สี่เด้อค่ะเด้อสามกับสี่ สี่มาแรงกว่าสามนะคะ หกคู่เด่นเน้นเจาะแอดมินหนูน้อยสี่เจาะให้จังสี่เด้อท่านผู้ชม หกคู่เด่นเน้นเจาะสี่เก้าแอดมินหนูน้อยสี่เจาะ เจาะเลขเด่นประจำวันใส่กับเด่นในตารางที่ ที่มันบ่มาชนกัน เด้อค่ะเด้อแอดมินหน่อยยัน สามสี่แปดหนึ่งนี่ ย่านที่สุดก็คือย่านบ่กอดข้อกันมา สี่เก้าสี่ศูนย์ท่านผู้ชมแอดมินหน่อยสิเจาะไปจังสันเด้อค่ะเด้อซ้ายวิ่งซ้ายรูด รูดสี่สุดซอยนะคะ สามหนึ่ง สามศูนย์ เห็นบ่ท่านผู้ชมแอดมินบ่ได้เจาะเด่นกับเด่นชนกันใส่กันเด้ย่านบ่กอดข้อกันมา แอดมินหนูน้อยสิเจาะใส่เก้ากับศูนย์ แปดหนึ่ง แล้วก็เก้าหนึ่ง สองคู่วัดใจคือสี่เก้ากับสี่ศูนย์ หนูน้อยสิเจาะไปจังสี่เด้อท่านผู้ชมแอดมินคิดว่าทางเลขมันสิมาแบบนั้นแหมท่านผู้ชมมื้อนี้ ย่าน เลขเด่นบ่กอดข้อกันมาท่านผู้ชมเพราะว่ามันชนเด่นประจำวันทั้งหมดเลยสี่ตัวสามสี่แปดหนึ่งเนี่ย อ่ะคุณพ่อคุณแม่ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอเอาท่านผู้ชมต่อไปจะเป็นชุดสามตัว แต่ว่าสามตัวเด้อท่านผู้ชมเมื่อวานนี้มันหลุดแล้วอยากให้หยุดพักก่อนเด้อค่ะเด้อชุดสามตัว ถ้ามันหลุดแล้วล่อให้ทางเลขกลับเข้ามาก่อนท่านผู้ชมชุดสามตัวค่อยไป อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเบิ่งพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อทุกคลิปวิดีโอ แอดมินหนูน้อยวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่พี่ๆท่านใดที่ สนใจจะสั่งสบู่ ยาสีฟันกาแฟเนาะค่ะเนาะโทรสั่งได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะแพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทยาสีฟันสมุนไพรหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากเด้อค่ะเด้อสำหรับยาสีฟัน ปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะยาสีฟัน สมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นกาแฟเด้อท่านผู้ชมกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะจะมีสองสูตรนะคะ จะมีเขาชะงมและโมโนนะคะเขาชะงมแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดนะคะ โมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสนะคะ กาแฟกล่องละสองร้อยหกสิบบาท ยาสีฟันหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท สบู่แพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยเด้อค่ะเด้อ โฆษณาทุกคลิปนั่นละท่านผู้ชมให้แนวทางตัวเลขไปแล้วถ่ายคลิปแอดมินหนูหน่อยขอโฆษณาขายสินค้าเด้อค่ะเด้อท่านใดสนใจก็ อุดหนุนได้เลยท่านผู้ชม สบู่กาแฟยาสีฟัน อ่ะสุดท้ายนี่แอดมินหนูหน่อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อขอให้โชคให้มานทุกทุกท่านพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ